ยูเวนตุสกำลังพิจารณาคว้าตัวอ็องโตนี่ มาร์กซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสเป็นตัวเลือกในแนวรุกหลังจากพลาดเซ็นสัญญากับเฟลิเป้ อันเดอร์ซอนไปแล้ว ตุ๊ตโต้สปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่ามาร์กซิยาลกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับยูเวนตุสสำหรับการเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เพราะกองหน้าชาวฝรั่งเศสกำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันที่ 30 มิถุนายน ก่อนหน้านี้ยูเวนตุสที่มีงบประมาณเสริมทัพแบบจำกัดหมายมั่นว่าจะเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวกับอันเดอร์ซอนที่กำลังจะหมดสัญญากับลาซิโอแต่ปีกชาวบราซิลเพิ่งประกาศว่าจะย้ายไปร่วมทีมพันเมรัสในลีกบ้านเกิดนั่นทำให้เบียงโคเนรีต้องมองหาเป้าหมายอื่น มาร์กซิยานจะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่อนข้างแน่แล้วหลังจากสโมสรต้นสังกัดไม่มีแนวโน้มที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้เช่นเดียวกับการใช้เงื่อนไขต่ออายุสัญญาอีก 12 เดือนในสัญญาปัจจุบัน อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญของยูเวนตุสคือเรื่องค่าเหนื่อยของมาร์กซิยานที่สูงถึง 6 ล้านยูโรต่อปีเป็นตัวเลขที่สูงเกินไปสำหรับเบียงโคเนรีอีกทั้งยังมีท็อตแนมฮอสเปอร์ให้ความสนใจด้วยเช่นกัน ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะ